สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุยนะคะ วันนี้เหล่าซือจะยังสอนอยู่ในบทที่หกอยู่ ซึ่งเป็นบทต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เรื่องยานพาหนะต่างๆนะคะ ก่อนจะขึ้นหัวข้อบทใหม่ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนเล่มสีแดงหน้า สี่สิบสี่ นะคะ มาอ่านคำศัพท์กับเหล่าซือหนึ่งรอบ ถ้าใครเจอแล้วนะคะ ไปเริ่มกันเลย เจินเมื่อ อย่างไร ยังไง ชี่ ไป จั่ว นั่ง ช่างปัน ทำงาน เซี่ยวเชอ รถโรงเรียน ไคเชอ ขับรถ ตี้เถีย รถไฟใต้ดิน กงก้งชี่เชอ รถประจำทาง ฉวน เรือ เฟยจี เครื่องบิน ชูจูเชอ รถแท็กซี่ หัวเชอ รถไฟ หมอทัวเชอ รถมอเตอร์ไซค์ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า สี่สิบห้า นะคะ หน้า สี่สิบห้า ดูด้านบนก่อนนะคะ เป็นเกร็ดความรู้ เป็นเรื่องเสื่อผืนหมอนใบ เสื่อผืนหมอนใบเป็นคำนิยามนะคะ คำนิยามก็คือ ที่ใช้เรียกชาวจีน เสื่อผืนหมอนใบเนี่ย ใช้เรียกชาวจีนที่อพยพอพยพมาจากแผ่นดินใหญ่ เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีก่อน เมื่อ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีก่อนนะคะ จะมีสงครามโลกนะคะ ต่อสู้กันรบกันนะคะ แล้วชาวจีนส่วนหนึ่งเนี่ย ก็หนีมา หนีมาอพยพมาโดยการขึ้นเรือสำเภาจีนนะคะ เรือสำเภาจีนคือจงกัวฟันฉวน มาเผชิญโชคในเมืองไทย เผชิญโชคก็คือไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ยนั่งเรือมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไง เรือจะไปจอดที่ไหนไม่มีใครทราบเลย ไม่รู้จักเลย มาที่เมืองไทยครั้งแรกนะคะ ส่วนใหญ่จะมาตัวเปล่า แทบไม่มีอะไรติดตัวมาเลย เขาก็เลยนิยามให้คนจีนเหล่านี้ว่าไม่มีอะไรติดตัวมาเลย มีเพียงแค่เสื่อหนึ่งผืนหมอนหนึ่งใบเท่านั้นเอง แต่ความเป็นจริงแล้วอาจจะไม่มีทั้งเสื่ออาจจะไม่มีทั้งหมอนก็ได้นะคะ เขาก็คือมาตัวเปล่านั่นเอง คือไม่มีอะไรติดตัวมาเลย เงินก็ไม่มีเพราะว่าหนีสงครามใช่ไหมคะ ไม่มีเวลาไปเก็บอะไรเลย เวลาสู้รบกันหนีก็คือวิ่งหนีแล้วก็ขึ้นเรือนะคะ แล้วก็นั่งเรือสำเภามา ไม่ใช่มาแค่นี้นะคะ เด็กๆมาเป็นร้อยเลยนะคะ เรือลำหนึ่งมากันเยอะเลย มาเผชิญโชค ล่องมาตามทะเลต่างๆนะคะ ก่อนจะถึงที่ไทยอาจจะถึงประเทศอื่นๆก่อนก็ได้นะคะ ว่าใครจะลงตรงไหนเขาก็เลือกเอา แล้วก็มาอพยพมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะ หรือที่เรารู้จักหลายๆคนก็คืออาจจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนนั่นเองนะคะที่มาอยู่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกนู่นเลยนะคะเด็กๆต่อไปดูด้านล่างนะคะแทนที่คำศัพท์มีกรอบคำถามและกรอบคำตอบนะคะเดี๋ยวเราเราซื้อพาอ่านกรอบคำถามก่อนแล้วก็ตอบนะคะคู่กันคู่กันไปเรื่อยๆพร้อมนะคะ你怎么去学校你怎么去学校เธอไปโรงเรียนยังไงคำตอบ我坐校车去学校ฉันนั่งเซียวเชอแปลว่าอะไรคะเด็กๆเซียวเชอรถโรงเรียนฉันนั่งรถโรงเรียนไปโรงเรียนต่อไปไมเคิล怎么去学学校ไมเคิลไปโรงเรียนยังไงอันนี้เราใช้คำว่า学校อย่างเดียวก่อนนะคะไมเคิล坐公共汽车去学校ไมเคิลนั่ง公共汽车คือรถประจำทางไปโรงเรียนต่อไปมาลี่怎么去学校มาลีไปโรงเรียนยังไงมาลี่จั่วหัวเชอ去学校มาลีนั่งรถไฟไปโรงเรียนต่อไปเป็นคนโตเป็นผู้ใหญ่บ้างนะคะจากคำว่าเปลี่ยนคำว่าไปโรงเรียนเป็นช่างปันนะคะแปลว่าทำงานเหล่าชื่อเจินมาช่วยช่างปันคุณครูไปทำงานยังไงเหล่าชื่อจั่วฉวนช่างปันคุณครูนั่งเรือไปทำงานป้าปะเจินมาช่วยช่างปันคุณพ่อไปทำงานยังไงป้าปะจั่วชูจูเชอช่วยช่างปันคุณพ่อนั่งรถแท็กซี่นะคะชูจูเชอไปทำงานต่อไปสุดท้ายมาม่าเจินเมอชี่ช่างปันคุณแม่ไปทำงานยังไงมาม่าจั่วตี้เถียชี่ช่างปันคุณแม่นั่งตี้เถียคือรถไฟใต้ดินไปทำงานนะคะบทเรียนเราวันนี้มีอีกหนึ่งหน้านะคะที่เราซื้อจะสอนหน้าสี่สิบเจ็ดด้านล่างนะคะเป็นเกร็ดความรู้หน้าสี่สิบเจ็ดนะคะด้านล่างเรื่อนอีเรื่อนจำกันเถอะเขาบอกว่าภาษาจีนมีคำพ้องรูปหลายๆคำที่ใช้สัทอักษรพินอินตัวเดียวกันนะคะอ่านออกเสียงเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันเช่นจั่วคำนี้คือคำว่าจั่วคำนี้ก็คือคำว่าจั่วแต่ความหมายต่างกันเขียนก็ไม่เหมือนกันนะคะเด็กๆภาษาจีนเขียนไม่เหมือนกันด้วย แต่อ่านเหมือนกันนะคะจั่วคำนี้แปลว่านั่ง จั่วคำนี้แปลว่าทำอ่า ต่อไปคำว่าจิน จินนะคะจินแปลว่าครึ่งกิโลกรัม ส่วนจิน คำหลังนี้แปลว่านี้ยกตัวอย่างเช่นจินเทียนวันนี้อ่านี้จินต่อไปคำสุดท้ายตี้ ตี้คำนี้แปลว่าพื้นดินบทเรียนเรามีคำว่าตี้เถี่ยแปลว่ารถไฟใต้ดินนะคะถ้าตี้คำเดียวแปลว่าพื้นดินส่วนตี้คำนี้แปลว่าน้องชาย เห็นไหมภาษาจีนนะคะเขียนไม่เหมือนกัน แต่ว่าออกเสียงเหมือนกันก็มีนะคะหลายๆคำเลยอันนี้เราซื้อแค่ยกตัวอย่างที่เราเจอในบทเรียนนะคะจริงๆมีอีกเยอะเลย เขียนไม่เหมือนกันแล้วก็ความหมายต่างกันอีกด้วยนะคะความหมายก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะเด็กๆแค่เขียนต่างกัน แต่ออกเสียงเหมือนกันเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปเราซื้อสั่งแบบฝึกหัดนะคะงานวันนี้ต้องทำพร้อมเหล่าซือนะคะทั้งสองหัวข้อเลย เปิดไปที่หน้าสี่สิบห้า สี่สิบห้า หน้านี้คือเขียนอักษรจีนและสัทธาอักษรพินอินให้ตรงกับเสียงพยัญชนะที่กำหนดให้ นะคะพยัญชนะก็คือ เก เค เฮ จี ชี ซี จื ชื ช อีกครั้งนะคะ เก เค เฮ จี ชี ซี จื ชื ช เอ๊ะแล้วเราจะหาคำศัพท์มาจากไหนนะคะคำศัพท์ที่มีให้นะคะอยู่ในรถคันนี้ทั้งหมดเลยแต่เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ อ่านให้ทุกคำเลยนะคะแล้วนักเรียนก็เลือกคำที่เราซื้ออ่านนั้นมาใส่ว่ามันตรงกับเสียงไหน นะคะไม่ต้องหาพินอินนะคะให้เขียนแค่ภาษาจีนเดี๋ยวเราซื้อทำหมายเลขให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านเรียงกันไปนะคะทีละหมายเลขนี่นะคะเรียงจากด้านบนเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเราซื้ออ่านให้ทั้งหมดสิบแปดคำ ถ้าฟังไม่ทันให้กดหยุดไว้ก่อนได้นะคะแล้วก็เขียนเราซื้อไปเร็วนิดนึงเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะคะ นักเรียนดูในแบบฝึกหัดตัวเองนะคะแล้วก็เขียนไปได้ด้วยเลย พร้อมนะคะคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งอยู่ตรงหมายเลขหนึ่งนี้ นักเรียนก็ดูเป็นช่องค่ะมันเป็นช่องช่องอยู่ใช่ไหมก็เรียงไปเลยคำที่หนึ่งอ่านว่าควาย ควาย นักเรียนว่าคำว่าควายตรงกับเสียงพยัญชนะเสียงไหน ควาย นักเรียนเขียนคำที่เป็นหมายเลขหนึ่งอะค่ะใส่บนเส้นเลย อ่ะยกตัวอย่างเช่นถ้าคิดว่าเป็นตัวนี้ ก็เขียนใส่บนเส้นนี้ได้เลย อีกตัวหนึ่งก็จะมาใส่ตรงนี้หนึ่งข้อเนี่ยหนึ่งกระเป๋าเดินทางเนี่ยจะมีคำศัพท์เพียงแค่สองคำแต่ว่าดูตัวอย่างตัวอย่างเขาจะมีพินอินด้วยเพราะเขาหาพินอินแต่เราไม่ต้องหานักเรียนเขียนแค่ภาษาจีนใส่ได้เลย คำที่หนึ่งใส่ด้านบนคำที่สองใส่ด้านล่างตรงนี้นะคะข้อหนึ่งควาย ควายตรงกับเสียงไหนเกเคเฮจีชีซีจูชูช ข้อหนึ่งไขว้ ข้อสอง เราซื้อบอกแล้วว่าใครไม่ทันให้หยุดไว้ก่อนได้นะคะ ข้อสองจู จู ข้อสองจู จู ตรงกับพยัญชนะเสียงไหน จู ต่อไปข้อสามหรือถ้าใครไม่ทันนักเรียนเขียนหมายเลขตามที่เราซื้อบอกก็ได้นะคะ อย่างนี้ค่ะ มีเราซื้อทำเลขไว้ให้ใช่ไหม สมมุตินักเรียนคิดว่าเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้ สมมุตินะคะ นักเรียนก็เขียนเลขหนึ่งตัวเล็กๆไว้ แล้วค่อยมาเติมทีหลังก็ได้ นะคะ ก็คือนับตามนี้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไปแบบนี้เลย ถ้าใครไม่ทันจริงๆนะคะ ทำแบบที่เราซื้อบอกก่อนก็ได้ ต่อไปคำที่สาม ฉวน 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 ต่อไปคำที่สี่ กัว คำ คำว่ากัวนะคะ ตัวอย่างทำให้ดูแล้ว เราซื้อวงกลมทิ้งไปแล้ว ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเติมไปแล้ว กัว คำที่ห้าเลยนะคะ คำที่ห้า หาย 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 คำที่ห้า หาย หก ชี่ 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 คำที่หก ชี่ ต่อไปคำที่เจ็ด ขึ้นบรรทัดสองแล้วนะคะ ภาษาจีนบรรทัดสองแล้วนะคะ เริ่มที่คำที่เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ คำที่เจ็ดอ่านว่าเซี่ยว เซี่ยว เซี่ยว ต่อไปคำที่แปด กง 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 ต่อไปคำที่เก้า ชี่ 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 ต่อไปคำที่สิบ จิน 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 สิบเอ็ด เสียง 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 ต่อไปคือบรรทัดที่สามนะคะ บรรทัดที่สามจะมีคำที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ ต่อไปคำที่สิบสอง คง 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 ต่อไป สิบสาม จี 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 ต่อไป สิบสี่ เชอ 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 สิบห้า สุย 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 ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ มีคำที่สิบหก สิบเจ็ด และสิบแปด พร้อมนะคะ คำที่สิบหก ช่าง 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 ต่อไป สิบเจ็ด เจอ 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 ต่อไป สิบแปด คำสุดท้าย หัว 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 เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไป หน้า สี่สิบหก ข้อด้านล่างนะคะ ด้านบนเราซื้อสั่งแล้วนะคะ เหลือข้อด้านล่างข้อที่สาม ระบายสีอักษรจีนให้ตรงกับพยัญชนะที่กำหนดให้ เดี๋ยวเราซื้ออ่านให้อีกนะคะ นักเรียนเตรียมสีไม้ขึ้นมาเลยค่ะ เตรียมสีไม้นะคะ เดี๋ยวเราซื้ออธิบายนะคะ อ่ะ ดูข้อที่หนึ่งเนี่ย มีเรือใบ เรือใบนะคะ ตรงตัวเรือเนี่ยมีตัวพยัญชนะ ตัวนี้คือตัวเตอ คือตัวเตอ เดี๋ยวเราซื้อจะอ่านคำศัพท์แบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นักเรียนคิดว่าสี่ตัวนี้ ตัวไหนออกเสียงว่าเป็นตัวเตอบ้าง ตัวไหนออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวเตอบ้าง ให้ระบายตัวนั้น หนึ่งข้อเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะมีแค่หนึ่งคำนะคะ บางข้ออาจจะมีหนึ่ง อาจจะมีสอง หรือสาม หรือสี่ก็ได้ เข้าใจไหมคะ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ไม่เท่ากันนะคะ บางข้ออาจจะมีสอง บางข้ออาจจะมีสาม บางข้ออาจจะมีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ อ่ะ พร้อมนะคะ เตรียมสีนะคะ ข้อที่หนึ่ง ตัวเตอ คำศัพท์ภาษาจีนตัวไหนออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวเตอบ้าง ฟังนะคะ ต้า เชอ ตี้ ตี้ เราซื้อจะอ่านแบบนี้นะคะ อันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันไหนออกเสียงเป็นตัวเตอบ้างระบายให้หมดเลย ต้า เชอ ตี้ ตี้ ข้อที่หนึ่ง คำไหนออกเสียงเป็นตัวเตอบ้าง อย่างอันนี้ต้า อ่ะ เราซื้อบอกหนึ่งคำแล้วกันต้า คือออกเสียงเป็นตัวเตอใช่ไหมคะ ก็ระบายใบนี้ อันอื่นๆนักเรียนฟังเอง ต้า เชอ ตี้ ตี้ ถ้าระบายไม่ทันเอาสีแต้มแต้มจุดๆไว้ก่อนได้นะคะ ต่อไปข้อสองตัวเธอ ข้อสองภาษาจีนตัวไหนออกเสียงตรงกับพยัญชนะตัวเธอบ้าง พร้อมนะคะ หัว ช่าง ที เถีย หัว ช่าง ที เถีย อีกครั้งนะคะ หัว ช่าง ที เถีย ต่อไปข้อสาม อักษรจีนตัวไหนตรงกับเสียงพยัญชนะตัวเนอ ตัวเนอนะคะ หนี เน วอ ทา หนี เน วอ ทา หนี เน วอ ทา ต่อไปข้อสี่ อักษรจีนตัวไหนตรงกับเสียงเลอ เสียงเลอนะคะ พร้อมนะคะ เลอ เยอ เหลิง ตง เลอ เยอ เหลิง ตง ตัวไหนออกเสียงตรงกับเลอ เลอ เยอ เหลิง ตง ต่อไปข้อห้า อันไหนตรงกับตัวเกอ คำศัพท์ไหนตรงกับตัวเกอ พร้อมนะคะ กง เจิน เฉว กง กง เจิน เฉว กง กง เจิน เฉว กง ต่อไปข้อหก คำไหนตรงกับเสียงเคอ พร้อมนะคะ ขาว เฉา คง เขอ คำไหนออกเสียงตรงกับตัวเคอ ขาว เฉา คง เขอ ขาว เฉา คง เขอ ต่อไปข้อเจ็ดนะคะ คำไหนตรงกับเสียงตัวเฮอ ตัวเฮอนะคะ ยา ชุย โฮ เฮอ ยา ชุย โฮ เฮอ ยา ชุย โฮ เฮอ ต่อไปข้อที่แปดนะคะ ตัวสุดท้ายตัว วูจะออกเสียงกล้ำกึ่งระหว่าง วอแหวนกับออ่างวูแบบนี้นะคะ ตัวไหนออกเสียงตรงกับตัววู ชี่ วูจิ๋วหวาน ชี่ วูจิ๋วหวาน ชี่ อู จิ๋วหวาน เรียบร้อยนะคะ งานทั้งสองหน้าที่เราซื้อพาอ่านนะคะ ในคลิปนะคะ ในคลิปนี้เด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปมีคัดลายมืออีกหนึ่งหน้านะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือหน้าห้าสิบเอ็ดทั้งหน้านะคะ หน้าห้าสิบเอ็ดมีคำว่าไค ตี้ เถีย ชี่นะคะ สี่ตัวนี้นะคะ วันนี้เราซื้อสั่งงานสามหน้า สองหน้าที่ผ่านมาเราซื้อพาทำหมดแล้วเรียบร้อย หน้านี้นักเรียนทำเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งงานเราซื้อด้วย พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ใจเจียน บ๊ายบาย